Effect of Stress and Stress Control Strategy in Bus Driver.
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คนที่ตื่นเต้นก็มักจะได้พูดเยอะกว่าคนอื่นเสมอนะคะ ค่ะ ก็วันนี้เป็นผลงานวิจัยที่เป็นการทบทวนวรรณกรรมนะคะ เมื่อกี้ ทุกท่านก็น่าจะได้ยินวิธีการจัดการเกี่ยวกับ การดื่มแอลกอฮอล์ในคนขับรถ ถูกไหมคะรถขนส่ง ทีนี้มาดูในคนขับรถบัสโดยสารสาธารณะบ้างว่า นอกจากแอลกอฮอล์เนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องความเครียด มีอะไรบ้างและจะมีวิธีจัดการเรื่องความเครียดให้เขายังไงบ้างนะคะนี้เป็นการทบทวนวรรณกรรมจากงานวิจัยหลาย ๆ งานนะคะฉันก็เป็นตัวแทนของทีมวิจัยเช่นเคยค่ะ ซึ่งจาก ที่เราดูนะคะสิ่งที่กระทบ หรือว่าส่งผลต่อความเครียดของพนักงานขับรถโดยสารสาธารณะเนี่ยค่ะก็จะมีแบ่งเป็น2กลุ่มที่สำคัญนะคะอันแรกก็มาจากปัจจัยความเครียดที่เรียกว่า mental factor นะคะเช่นความเครียดที่เกิดขึ้นกับจิตใจต่างๆความวิตกกังวล ทัศนคติหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับด้านจิตใจปัจจัยที่2จะเป็นปัจจัยที่เรียกว่า physical factor ก็จะเป็น สภาพแวดล้อมในการทำงานนะคะความร้อนแสงเสียงอะไรพวกนี้ค่ะก็จะส่งผลกระทบต่อความเครียดของพนักงานได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่า แล้วแหล่งที่มาของความเครียดเนี่ยค่ะ มาจากไหนบ้างเราพบจากการทบทวนวรรณกรรมนะคะพบว่าแหล่งที่มาของความเครียดแบ่งเป็น3กลุ่มค่ะกลุ่มแรกมาจากปัจจัยส่วนบุคคลของคนขับรถเอง ปัจจัยส่วนบุคคลเช่นอะไรบ้างเช่นเพศก็มีผลกับความเครียด ทุกท่านคิดว่าเพศหญิงหรือเพศชายน่าจะเครียดมากกว่ากัน นะคะ จากประสบการณ์ที่ใช้ชีวิตมาเราพบว่าเพศหญิงหรือเพศชายน่าจะมีความเครียดมากกว่ากัน ในการที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะเขาพบว่าเพศหญิงเนี่ยมีความเครียดมากกว่า ทั้งในเรื่องของแรงกดดันทางสังคมบทบาทหน้าที่ทางสังคมหรือแม้แต่ปัจจัยด้านสรีรวิทยาของเพศหญิงเองเนี่ยค่ะก็มีความเครียดมากกว่าเพศชายที่ต้องเผชิญนะคะ ด้าน attitude ทัศนคติของแต่ละคนก็แตกต่างกันปัจจัยด้านครอบครัว จากพื้นฐานทางด้านครอบครัวหรือปัญหาที่เกิดขึ้นหรือแม้แต่ทางด้านเศรษฐกิจรายได้ของเขาก็มีผลกับความเครียด ทีนี้ปัจจัยตัวที่2ค่ะที่มีผลกับความเครียดของพนักงานขับรถบัสก็คือปัจจัยด้านงาน งานอันดับแรกก็คืออุปกรณ์ในการทำงานของเขาเลยค่ะก็คือ ยานพาหนะหรือรถที่เขาต้องขับเนี่ยค่ะ เขาก็ต้องดูแลต้องบำรุงรักษาถ้าสภาพรถไม่พร้อม คนขับก็จะต้องมีความเครียดที่จะต้องเตรียมสภาพรถหรืออะไรเงี้ยค่ะมากขึ้นซึ่งเกี่ยวเนื่องกับอุบัติเหตุที่จะตามมาด้วยนะคะแล้วก็ปัจจัยเรื่องเพื่อนร่วมงานหรือการบริหารจัดการขององค์กรก็ส่งผลกับความเครียดเหมือนกัน ซึ่งจากการทบทวนกรรมที่เจอมาเนี่ยค่ะโดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ย เราจะพบว่า พนักงานขับรถเนี่ยค่ะเขาจะบอกว่า เวลาในการทำงานของเขาเนี่ยไม่แน่นอน และก็ยาวนานวันหยุดก็ไม่แน่นอนกำลังคนก็น้อยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็ส่งผลต่อความเครียด นะคะแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งค่ะที่จะต่างกับงานอื่นๆก็คือเขาจะต้อง service ผู้โดยสาร ผู้โดยสารก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะส่งผลต่อความเครียดให้เขาได้ด้วยนะคะ ทีนี้ปัจจัยที่3ค่ะก็จะเป็น ปัจจัยภายนอกที่อาจจะหลายๆงานอาจจะไม่เจอแต่งานนี้เจอ ก็คือปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศสภาพถนนอะไรต่างๆนะคะ ก็จะเป็นความร้อน การจราจรที่ติดขัดฝนตกน้ำท่วมรถติด หรือแม้แต่เข้าไปใน ถนนบางพื้นที่ที่มีการ อะไรคะเขาเรียกมีข้อกำหนดหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะคนขับเขาต้องใช้ความระมัดระวังในการขับมากขึ้นเป็นต้นนะคะ ทีนี้ปัจจัยต่อมาค่ะ ทีนี้ปัจจัยที่เราบอกว่าเป็นสาเหตุของความเครียดนะคะแล้วมันจะส่งผลกระทบอะไรบ้างก็ส่งผลกระทบต่อ3ด้าน ด้านแรกก็ส่งผลต่อตัวคนขับเองก็เป็นโรคหรือกลุ่มอาการที่เกิดจากความเครียดต่างๆอย่างที่เราทราบอะค่ะเครียดมากๆนอนไม่หลับก็ส่งผลต่อความดันโรคหัวใจหลอดเลือดนะคะ แล้วก็การนั่งทำงานนั่งขับรถเป็นนานก็ส่งผลต่อระบบทางเดินอาหารระบบย่อยระบบกล้ามเนื้อและกระดูก ergonomic นะคะ แล้วก็ส่งผลต่อความเครียดด้านจิตใจ แล้วก็ส่งผลต่อพฤติกรรมซึ่งจากงานวิจัยเขาบอกว่า คนขับรถที่มีความเครียดนะคะมีพฤติกรรมหรือแนวโน้มที่จะหันไปใช้สารเสพติดมากขึ้น นะคะ ด้านที่2ค่ะที่จะได้รับผลกระทบจากความเครียดจากคนขับรถก็คือผู้โดยสาร ผู้โดยสารได้รับผลกระทบยังไงบ้างอันดับแรกเลยค่ะก็จะได้รับการบริการที่ไม่ดี เนื่องจากคนขับเขาไม่ได้มีกระจิตใจที่จะมาขับรถหรือมีความเครียดในขับรถ การบริการต่อผู้โดยสารก็อาจจะไม่ได้ดี เท่าที่ควรนะคะแล้วก็ เมื่อบริการไม่ดีเขาก็ได้รับความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุไปด้วย นะคะแล้วก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้โดยสารได้ด้วยนะคะ ทีนี้อันต่อมาค่ะอาชีพนี้ความเครียดของเขาอันตรายมาก เพราะว่านอกจากกระทบกับตัวเขากับงานของเขาแล้วคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเขา ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน ก็คือการขับพฤติกรรมการขับรถที่อาจจะไม่ดี ในท้องถนนก็เสี่ยงทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็การทะเลาะวิวาทได้นะคะ ทีนี้มาดูว่าแล้ววิธีการในการลดความเครียดเนี่ยค่ะ จะทำยังไงได้บ้าง ก็หลักการนะคะ ถ้าเราจะลดความเครียดเราต้องรู้ก่อนว่าเขามีความเครียดหรือเปล่า ซึ่งการรู้ก่อนว่าเขามีความเครียดไหมคือต้องมีวิธีการในการประเมินความเครียดของเขานะคะแล้วก็ มีวิธีการในการลดความเครียดนะคะ อันนี้เวลาค่อนข้างจะไปเร็วมาก ค่ะ ทีนี้วิธีการในการประเมินว่าเขาเครียด หรือไม่นะคะก็จะอันดับแรกนะคะประเมินตนเองได้ ด้วยแบบสอบถามหรือ checklist ก็จะมี checklist หรือแบบสอบถามในการประเมินว่าเขามีความพร้อมที่จะขับรถหรือเปล่านะคะทั้งด้าน mental และก็ physical stress นะคะแล้วก็อันที่สองจะเป็นประเมิน เกี่ยวกับ อาการทางด้านร่างกายเมื่อคนเกิดความเครียดเนี่ยค่ะปฏิกิริยา ทางด้านร่างกายมันจะออก ทั้งอัตราการเต้นของหัวใจ อัตราการหายใจ อาการทำงานของสมองนะคะ การทำงานของกล้ามเนื้อแล้วก็ การทำงานของ ม่านตาก็ จะมีการหดขยายก็จะบอกให้ทราบว่าคนนั้นเนี่ยค่ะมีการเครียด นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นการประเมินในภาพรวม อันนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่ออกมาจากการวิจัยนะคะที่จะดูพฤติกรรมของคนขับในการขับรถ ซึ่งตัวโปรแกรมมันก็จะเขาเรียก recognize พฤติกรรมในการขับรถของคนขับถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเนี้ยก็แสดงว่าคนขับอาจจะมีการง่วงหลับในหรืออะไรเงี้ยนะคะ อันนี้เดี๋ยวขอข้ามไปเลยแล้วกันนะคะ ก็จะเป็นที่อธิบายเมื่อกี้ค่ะว่ามันมีด้านอะไรบ้างนะคะแล้วก็เทคโนโลยีที่เจอจากงานวิจัยเนี่ยมีอะไรบ้างซึ่งรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อันนี้เป็น car seat ที่สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้นะคะอันนี้ก็จะวัดการทำงานของสมอง เวลากล้ามเนื้อเวลาเราเกิดความเครียดนะคะเหงื่อมันจะออกเยอะพอเหงื่อออกเยอะปุ๊บการนำไฟฟ้าที่ผิวหนังมันก็จะเพิ่มขึ้นก็สามารถวัดได้ว่าคนคนนั้นมีความเครียดหรือไม่นะคะ อันนี้เป็นการติดตาม pattern การทำงานของร่างกายนะคะ ทีนี้ พอเรา detect ได้เราสามารถตรวจพบและรู้แล้วว่าคนนั้นเนี่ยมีความเครียดหรือเปล่าในการขับรถมีความพร้อมที่จะขับรถไหมแล้ววิธีการที่จะลดความเครียด ลดได้ไงบ้าง จากที่เรารีวิวมาเราก็แบ่งได้เป็นสี่อย่างนะคะอันแรกก็คือเป็นเทคโนโลยีที่จะช่วยคนขับเนี่ยค่ะขับรถ ก็จะเป็น ระบบจอดอัตโนมัติระบบ City Stop อะไรเงี้ยค่ะที่จะช่วยคนขับให้ขับรถได้ง่ายขึ้น อันต่อมาก็จะเป็นการเตือนคนขับ ในกรณีขับรถออกนอกเลนหรือว่า ถอยอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีการเตือน อันที่3จะเป็นวิธีการที่จะช่วยให้คนขับเนี่ยค่ะมีการผ่อนคลายในระหว่างขับรถ เช่น ที่นั่งที่นวดได้การฟังเพลงหรือว่าการมีทัศนียภาพระหว่างขับรถที่ดีก็จะช่วยลดความเครียดได้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นด้านการบริหารจัดการนะคะ ขออภัยค่ะ ก็จะเป็นการปรับที่นั่งให้เหมาะสมด้าน ergonomic เพื่อลดความเครียดทางด้านร่างกาย การใช้คนขับ2คนในกรณีที่ขับรถทางไกลแล้วก็ต้องมีการระยะเวลาพักให้เขา นะคะแล้วก็ เป็นการ มีกิจกรรมที่ลดความเครียด แล้วก็มีการเพิ่มทัศนคติในทางบวกให้เขาก็จะช่วยลดความเครียดได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ตอนนี้ค่ะเจอในรถยนต์รุ่นใหม่ๆก็จะมีตรงนี้นะคะแต่ว่า รถบัสโดยสารเนี่ยค่ะน่าจะยังไม่มี ที่จะช่วยคนขับซึ่งงานวิจัยเขาบอกว่าเทคโนโลยีพวกนี้มันสามารถช่วยลดความเครียดและ workload ได้อย่างมีนัยสำคัญนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้อเสียนิดนึงค่ะแต่ข้อเสียของเทคโนโลยีพวกนี้จะทำให้คนขับเนี่ย เชื่อมั่นในระบบมากเกินไปจนขาดความตระหนักหรือระมัดระวังในสิ่งรอบตัวได้นะคะ อันนี้ก็เป็นระบบซึ่งระบบนี้เขาก็บอกประสิทธิภาพสูงถึง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะในการช่วยลดอุบัติเหตุ อันนี้งานวิจัยออกมาแล้วนะคะว่าวิธีการพวกนี้ ใช้ได้ผลอย่างมีนัยสำคัญนะคะ อันนี้ก็วิธีการจัดการค่ะ ก็จะ ทั้งหมดเนี้ยค่ะ เขาใช้วิธีการวัดด้วยการวัด heart rate วัดอัตราการหายใจหรืออะไรพวกนี้ค่ะเขาก็พบว่าการฟังเพลงขณะขับรถการนวดไปด้วย หรือการมีทัศนียภาพข้างๆที่ดีเนี่ยค่ะมันจะช่วยลด ความเครียดได้โดยมี indicator พวกนี้นะคะในการวัด เพราะฉะนั้น สิ่งที่ได้จากงานวิจัยจากการทบทวนวรรณกรรมเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่า ในการลดความเครียดเนี่ยค่ะสามารถ ทำได้หลายวิธีนะคะซึ่งอย่างไรก็แล้วแต่เทคโนโลยีที่นำมาใช้ในการลดความเครียดเนี่ยค่ะมันก็จะยังมีข้อจำกัดของมันอยู่ ทุกอย่างค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ให้มุ่งเน้นความสำคัญไปที่ตัวคนขับ ก็คือ ตัวคนขับยังเป็น key person ในการขับรถให้ปลอดภัยอยู่ เพราะฉะนั้นการลดความเครียดในตัวคนขับก็ น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ทีนี้ที่เจอก็คือ สิ่งที่นำเสนอมาเมื่อกี้ค่ะส่วนใหญ่มันจะเป็น suggestion ในงานวิจัยว่าควรจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่าการที่จะบอกว่าแล้วจะเลือกใช้วิธีไหนเหมาะสมวิธีไหนที่จะมีประสิทธิภาพในการลดความเครียดได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะยังไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะคือสิ่งที่น่าสนใจที่จะต้องนำไปศึกษาต่อนะคะ โอเคค่ะแล้วก็สำหรับในประเทศไทยข้อมูลพวกนี้ก็ยังมีน้อยอยู่เช่นเดียวกันนะคะโอเคขอบคุณค่ะ